นี่ครับตัวนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมสิมาสอบอันนี้เด้อครับนี้ ผมสิมาแปลงอันนี้นี่ เครื่องยังก็นี่ก็เอิ้นเครื่องอบ อบความร้อนบ่อบอบอบเครื่องอบลมร้อนนะครับเนาะนี่นี่นี่ เอาผมสิมาเสียบปลั๊กเบิ่งนะครับมันสิ รู้สึกว่าไฟมันสิบ่เข้านะครับนะ ผมจะเสียบปลั๊กกันเด้อ นี่ครับ เอาตัวนี้ขึ้นแล้วครับบ่บ่มีไฟติดนะครับเนาะ บ่มีไฟติดบ่มีหยังนะครับเกิดขึ้นเนาะ นี่ครับนี่ พัดลมกับบ่หมุนนะครับเด้อปกติมันก็จะมีพัดลมหมุนเนาะ ลักษณะนี้มันจะคือไฟบ่เข้านะครับเนาะ มีจีดีนะครับ เสียบปลั๊กได้นี่ อ่า นี่นี่เอาเดี๋ยวจะบ่เสียออกกันเนาะเสียบปลั๊กแล้วยังนี่ครับเสียบปลั๊กแล้วนี่ครับนี่ เออ บ่มี บ่มีไฟขึ้นบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับคล้ายๆไฟบ่เข้าครับมามามาแปลงกันครับบัดนี้ <coughs> เดี๋ยวอันนั้นแรกสิวัดได้เบิ่งกันนะครับเนาะปกติเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกเครื่องนะครับถ้ามี ถ้ามาใช้ได้มันจะมีโอห์มนะครับถ้าวัดก็คิวมิเตอร์มันจะขึ้นนะครับเนาะถ้ามันจะมีโอห์มนะครับ คิวมิเตอร์จะต้องขึ้นนะครับเดี๋ยว นี่ผมแค่ test นะครับนี่ test นะ อันนี้ผมก็จะมาจับปลั๊กนะครับนี่ครับ จับปลั๊กเดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นก่อน ต้องเอาอันนี้ลง ต้องเอาอันนี้ลงมันจังสิอันนั้น ปกติต้องเอา ต้องเอาหูลงนะครับมันจะทำงานนะเอาหูลงเลย นี่นะเครื่องต้องเอาหูลงในนี้เนาะมันจะทำงานเนาะเพราะมันมี limit switch อยู่นะครับ เพราะว่ามันมี limit switch อยู่นะครับนี่ ตัวนี้มันก็จะจิ้มจึ๊กลงไปนี่เอาสะเทือน นี่มันจะต้องเอาลงอย่างนี้เนาะมันจากที่ทำงานเนาะ ตอนนี้ผมก็เอาลงแล้ว มันก็สิมาวัดให้เบิ่งเลย อืม นี่ครับปลั๊กมัน เนี่ย วันนี้เลยนะครับ มิเตอร์บ่ขึ้นนะครับเซ้ยนะครับ อ่าหลังจากที่ผมเสร็จแล้วผมก็สิมาวัดให้เบิ่งนะครับว่ามันขึ้นนะครับถ้ามันใช้ได้มันสิขึ้นเนาะเอา หรือว่าอยู่ไกลเกินไปเนาะเนี่ย กล้องก็ได้ นะครับ เนี่ยอ่ะผมจะ นี่ครับสองเส้นนี้ เดี๋ยวผมชี้วัดวัดไอ้ <coughs> สองขั้วนี่ก็ได้ครับในสองขั้วนี่ก็คือ เป็นตัวคอยล์ฮ้อนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ไอ้ขดลวดความร้อนนะครับสองขั้วนี่นะครับเนาะ ถ้าสองขั้วนี่ขึ้นก็จะเกี่ยวกับสวิตช์นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะผมจะวัด มันจะต้องมันจะต้องมีโอห์มนะครับนะ เนาะ เตอร์นะครับนั่นนี่ เทสมิเตอร์ก่อนอ่าผมจะวัดนะ สองขั้วสังเกตเข็มนะครับ นี่ครับเข็มขึ้นนะครับ อันขดลวดความร้อนบ่เสียนะครับเนาะถ้าเข็มขึ้นนะครับ ปกติมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นี่ขึ้นประมาณนี้นะครับนะ มันต้องมีความต้านทานนะครับ อ่า ขดลวดความร้อนบ่เสียนะครับ ก็จะเกี่ยวกับสวิตช์บัด สวิตช์ก็คือตรงนี้นะครับนะมาเบิ่งนะ เนี่ยครับมันเป็นสนิมเนาะตอนนี้ หน้าหน้าหน้าสัมผัสนะครับหน้าคอนแทคมันบอ คาดว่ามันสิบ่แตะกันนะครับเดี๋ยวผมจะวัดกันนะ ผมจะวัดไอ้สองขั้วนี่นะครับ อ่ะผมจะวัดมาก่อน นี่ครับบ่ขึ้นนะครับ สวิตช์บ่แตะนะครับ แล้วมันเข็มมิเตอร์นะครับ นี่นะครับบ่แตะกันนะครับบ่ขึ้นนะครับ นี่ครับเข็มบ่ขึ้นเนาะ สวิตช์หน้าหน้าสวิตช์มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีสวิตช์หน้าคอนแทคนะครับ ตรงนี้ สังเกตดีนะครับนี่นี่มันจะกดสวิตช์ลงไปนะครับมันจะดังแตกนะครับ แต่ว่าหน้าสัมผัสมันจะสกปรกนะครับ ต้อง ต้องคัดหน้าสัมผัสมาให้ได้นะครับ นี่ ผมบ่มีสเปรย์นะครับสเปรย์หมดแล้วอ่ะ นี่ครับนี่ครับหน้าสัมผัสมันคือตัวนี้นะครับนี่ นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ต้องเอากระดาษทรายมาขัดครับเนาะ นี่นี่เห็นมือเห็นบ่ช่องว่างนะครับนี่ มาสกปรกนะครับนี่มันบ่แตะ มันบ่ไฟบ่แล่นนะครับผมจะเอากระดาษทรายมาขัดตรงนี้เนี่ย นี่ครับถูถูหน้าคอนแทคนะครับ ถูทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ นี่ นี่ครับสังเกตนะครับ มันแดงนะครับเด้อ ผมสิหมุนสวิตช์นะครับเนาะเอาสังเกตเนาะสังเกตไฟแดงนะ ผมสมุนสวิตช์ปิดนะครับ มันจะดังแต๊กนะครับ นี่ครับ เปิดนะครับนี่ นี่ครับใช้ได้ครับอันนี้ นี่ครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะเอา นี่ครับวันนี้ก็สั่งตามมาซอยนะครับเลย พอดีเลยผมมีคนถ่ายเนาะบถนัดเลยให้ สั่งตามเป็นคนแก้น็อตให้เออ เอาเซนี่ไว้ อืม แกะน็อตออกมาครับอืม ตรงนี้มันได้แล้วเนาะมันนี่มันอยู่ทางในมันบัดนี้ มันมีสวิตช์มันจะมีอีกสวิตช์ตัวหนึ่ง
โอ้มันเป็นตัวนี้
<coughs> มีสวิตช์อีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ อาจจะมืดๆหน่อยเด้อครับเด้อเพราะมันเกิดรายงานเนาะ เพื่อที่เห็นท่านเห็นนี่ก็ค่ำมากับพออยู่ซื่อครับมันยังหลายอันนะครับแนวซ่อมก็ได้ ก็บอกแก๊กๆไปครับพอได้ซื้อปลาทู เออ
ว่ากันไปล่ะ
อืม
<laughs>
นะครับมีคนแกะให้ก็ดีให้สั่งตามถ่ายสั่งตามบ่บ่ได้ แม่นดอกถ่ายก็บ่เป็นอีก จะสั่งตามเป็นคนเฮ็ดแบบนี้ บ่แกะซื่อๆดอกแล้วครับสิมันนั่น นั่นดอกว่าดอก แค่น็อตสี่ตัวนึง ครับเอามาเบิ่งตอนที่แกะแล้วเนาะเอาแล้วมันสิออกแล้วนี่มันสิหลุดแล้วนี่ สี่ตัวนึง ข้างล่างออกมาแล้วนะฮะเบาๆเด้อมันสิสายมันสิหลุดเออพอ ข้างในมีหยังเนี่ยเอาเดี๋ยว เพื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากเบิ่ง อยากเบิ่งอยากหยังเนาะครับก็ซ่อมแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อว่านั่นนี่เดี๋ยวบ่แม่นเก่งไปสั่งดอก มือเดียวครับถ่ายก็ได้สิพลิกขึ้นมานะเพราะมันจะ ตัวนี้เป็นสายปลั๊กเข้ามานะครับตัวนี้เนาะนี่เอาถ่ายเบิ่งนี่เด้อ มันก็จะมี สายดินนะครับตัวนี้เออสายดินเอาของบ่เกี่ยวเขาก็สิ <coughs> มาไล่เฉพาะสายไฟนะครับ สายไฟสองเส้นเนาะ ที่แน่ๆสายไฟสองเส้นนี่ก็น่าจะผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับมี limit switch ตัวหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้เออ limit switch ตัวนี้แล้วก็ กระดิ่งตัวนี้นี่ ตัวนี้เป็นกระดิ่งเนาะ ยังไม่แน่ใจ ตัวนี้อาจจะเป็น
โอ้บ่แม่นแม่อบเขาบ่
เทอร์โมฟิวหรือเปล่าไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นเทอร์โมฟิวนะครับแต่แก้เบื้องก่อนตัวนี้ไม่แน่ใจ เทอร์โมฟิวที่จะมาอยู่นี่ก็บ่แน่นะครับคำบางอย่างเป็นเทอร์โมฟิวเนาะตัวนี้ นี่เป็นก้อนๆนะครับเดี๋ยวแก้เบื้องก่อนนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนถ่ายเนาะมัน ปกติถ่ายผู้เดียวมันบ่ถนัดครับผมก็ได้อยู่ว่านั่นนี่ได้อพี่น้องเด้อบางทีเฮ็ดผู้เดียวมันบ่จักถนัดทั้งถ่ายทั้งเว้าไปนำถ้ามีคนเฮ็ดนี่เว้านำนี่ถ่ายนี่เว้าซื่อๆนี่บ่ยากครับ นี่เห็นสังตามถอดมามันก็บ่ได้ยากปานใดดอก
เออ
สิมาเช็คเนาะ น็อตน็อตน็อตเออเอาเออเนาะ ไว้เป็นหลักเป็นแหล่งเลยเด้อ
เออ
ผมว่าเอามาไว้น้ำหมู่หมู่มันเอาไว้น้ำตัวนี้มันมาสีอันนี้สีหาบ่เห็น นำหาแล้วเดี๋ยวเอาอย่าดอก เอามันถอดตัวนี้ออกถอดบ๊อบ ดึงดึงตัวนี้เลื่อนมา อืมทางตามได้นี่
เลื่อนมา
เลื่อนออกมาให้จะเห็นตัวมันซื่อๆดอกเลื่อนทุกเอ่อยางนะออกมาเออค่อยๆ
เอ้า
เดี๋ยว คำเป็นคลอยเอาบ่เป็นยังเดี๋ยวผมสิถอดออกมาก่อนแล้วค่อยถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้องถอดออกมาแล้วเด้อครับนี่นี่เทอร์โมฟิวนะครับนี่ ตัวเทอร์โมฟิวคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดให้เบิ่งนะครับบ่ขาดบ่ขาดเนาะ <coughs> นี่ครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้เด้อ กลางคืนเนาะครับมันก็บ่ค่อยอยาก แจ้งไปได้นะครับเนาะ ถอดมาเมื่อกี้นี่ก็คือ ที่มันมีสายสนวนหุ้มนะครับแต่ว่าผมถอดออกแล้วนะครับเพราะ มันถอดมือเดียวไม่ได้นะครับเนาะ ก็คือนะครับเมื่อกี้นี้ที่ผมถอดออกก็คือมีตัวนี้ที่มันเสียบอยู่นี่นะครับเนาะ <coughs> แต่ผมเสียบไปเบิ่งเด้อ ส่วนเรื่องที่มา เข้าตรงนี้นะครับเมื่อกี้มันอยู่แบบนี้เนาะ นี่ อยู่แบบนี้นะครับเนาะนี่ที่แรกนี่ <coughs> มันมีมันแค่มีตัวนี้หุ้มไว้นะครับเนาะผมถอดออกแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาวัดในเบิ่งเอามาถอดในเบิ่งแบบนี้จะได้เข้าใจนะครับแต่เข้ามาเบิ่งเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ย ไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยว นะ นี่นี่ ปั๊บนะครับเห็นบ่ครับบ่ขึ้นเนาะ บ่ขึ้นก็แสดงว่ามันขาดนะครับเด้อ ครับ ครับมันขึ้นมันจะเป็นนี่ครับปั๊บนี่ครับมันสีแดงนี่นะครับ นี่ครับ มันขาดนะครับตัวนี้มันขาดเนาะเออ คราวนี้นี่ก็คือ แต่ถ้า ผมมีอะไรเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับแต่ตามหลักคือต้องเปลี่ยนเทอร์โมฟิวให้ให้เขานะครับ แต่เนื่องจากว่าอยู่บ้านนอกนะครับมันอยู่ไกลล้านนะครับพี่น้องเนาะผมจำเป็นให้ใช้งานได้ก่อนผมจะต่อตรงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะบ่ถูกต้องนะครับผมจะต่อตรงไปเลยนะครับตัวนี้ เออให้มันใช้งานได้นะครับอืม เอา เอาครับวันนี้ผม เนื่องจากฟิวขาดนะผมก็ได้ แก้ไขโดยการต่อตรงนะครับ เอาสายนะครับมาเชื่อมต่อนะครับบัดกีนะครับต่อตรงมาเลยครับผมเลยตัดฟิวออกนะครับเนาะผมก็เชื่อมต่อรัดเลยนะครับเนาะ ถ้าจะไปซื้อก็ไกลนะครับในเมืองนะครับเนาะเทอร์โมฟิวเนาะผมก็เลย แก้ไขโดยวิธีนี้นะครับแต่ว่าก็บ่ได้นำนะครับเด้อบ่ได้นำให้ ให้ต่อตรงนะครับแต่แต่ความจริงนะถ้าบ้านใดมี มี safety breaker อยู่แล้วก็ต่อตรงได้นะครับเพราะว่าถ้ามันช็อตก็คือเบรกเกอร์คงจะตัดนะครับเนาะ แต่ก็บ่ได้นำนะครับเด้อถ้าเป็นไปได้ก็ให้ ให้ซื้อเทอร์โมฟิวมาใส่รถนะครับเนาะ แต่ของผมนี่บ่ได้ซ่อมแพงเนาะผมก็เลยอัน ต่อตรงไปก่อนนะครับเนาะ เอาละครับเดี๋ยวผมก่อนที่จะผมประกอบผมจะทำการวัดให้เบิ่งก่อนนะครับว่า ลักษณะก็คือถ้าสายมันบถ้ามันเทอร์มิวเอ่อเทอร์โมฟิวบ่ขาดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่ว่าเบิ่งมิเตอร์นะครับ เทสมิเตอร์ โอ้ยมันจะบังนะครับเนาะมันจะมองไม่เห็นเนาะสังเกตไฟเอาเด้อครับเด้อ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะจับให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่ เราสังเกตมิเตอร์นะครับสังเกตไฟมิเตอร์เด้อ นะครับเห็นไหมครับไฟแดงนะครับก็จะต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ทีแรกมันมันบ่แดงนะครับเนื่องจากว่าเทอร์โมฟิวขาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผมเห็นในเบิ่งนะครับนี่ อ่าตอนนี้มันใช้ได้แล้วนะครับเนาะเอา ผมจะต่อกลับไปคือเก่านะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่เข้าไปนะครับฟิวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เอาสาย สายที่เป็นเทอร์โมฟิวนะครับผมใส่เข้าไปนะครับผมต่อเข้า ที่เดิมมาแล้วนะครับบัดนี้ แต่ก่อนที่จะประกอบนะครับผมก็จะหยอดน้ำมันตรง ตรงมอเตอร์นะครับมอเตอร์บัดพัดลมนะครับ เอ่อมอเตอร์พัดลมเป่านะครับหยอดตรงแกนนะครับเพราะว่าหยอดเล็กน้อยนะครับเพราะมัน หล่อลื่นนะครับเพราะมันแห้งนะครับ ตรงบูชนะครับเนาะ ตรงบูชของของแกนมอเตอร์นะครับก็หยอดลงไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะยังบ่บ่ถือว่า มอนเท่าที่ควรนะครับเนาะ ถือว่าบ่ลื่นเท่าที่ควรนะครับหยอดทั้งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเนาะ ทั้งหน้าเอ่อทั้งหลังทั้งก้นมันทางนี้เนาะ แล้วผมก็มาหยอดฝั่งนี้นะ เนี่ยครับก่อนที่จะประกอบนะครับ เนี่ยครับ น้ำมันก็แบบนี้เนาะอ๋อ มือถืออีกต่างหาก อ่าบัดนี้ดีขึ้นครับบัดนี้ โอเคเบาแล้วบัดนี้ อ่าบัดนี้ผมทำการประกอบนะพี่น้องนะมาเบิ่งได้ นี่ครับหลังจากที่ผมประกอบแล้วนะครับแต่ผมเสียบปลั๊กแล้วนะ ผมจะมาทำการ เปิดเครื่องลองให้เบิ่งนะครับเด้อ ปกติเอ่อมันจะทำงานผ่านสวิตช์นะครับ ผ่านสวิตช์เอ่อผ่านนี้มีสวิตช์ตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มน้อยๆนะครับนี่ใช่ละนี่ปุ่มน้อยๆนี่กดอยู่นะครับเนาะ เอากดลงไปนะครับถึงจะติดนะครับตรงนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอขึ้นมันก็จะดับนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับก็จะได้ยินเสียงนะครับ เสียงพัดลมหมุนนะครับ นี่ครับไอฮอนก็จะออกมานะครับ ตอนนี้เจ้าของเขาไม่ได้เอามานำครับหมอไม่ได้มานำเนาะผมก็เลยลองเบิ่งได้แค่นี้นะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้ อ่ะ แต่ผมจะ เงยหน้ามันขึ้นนะครับ มันจะฮ้อนๆหน่อยนะพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนไม่ต้องถอดหรอก เพราะมันฮ้อนนะครับ แต่ตรงเนี้ย ตรงไอ้บานพับตรงเนี้ยต้องกดลงนะครับ ต้องกดตรงที่ นี่นะครับต้องให้มันกดสวิตช์ไปนะครับเนาะมันถึงจะทำงาน พี่น้องเด้อนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ พัดลมมันก็จะหมุนนะครับเนาะ ไอฮ้อนมันก็จะออกมานะครับเนาะ ผมจะทำให้เบิ่งนิดเดียวนะครับเด้อ นะครับมันฮ้อนนะครับเนาะ ผมจะถอดปลั๊กเอาเด้อ นี่ครับ ก็ถือว่า ซ่อมสำเร็จแล้วครับแต่ว่าก็คือ บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า อุปกรณ์มันชำรุดหลายนะครับ ผมถอดปลั๊กกันเด้ออุปกรณ์ชำรุดชำรุดหลายเนื่องจากพวกนี้มันก็คือ มันก็ข้างชีด้านมันนะครับถ้าเปลี่ยนมันก็บ่คุ้มนะพี่น้องเนาะ เอาแค่ซ่อมให้เขาพอได้ใช้นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อจากจากใดก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมนำเนียนเด้อพี่น้องเด้อช่องพอดีมับมิวสิกครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ